เมฆทมิฬเพลิงแดง ตำนานปฐมบทใหม่ สุดยอดจอย Flydigi APEX สี่ Black Myth Wukong Analog Hall Effect Stick Force Adjustment แข็งนุ่มปรับ Analog ได้ตามต้องการ สมจริงไปขั้นกับ Adaptive Trigger ปุ่ม Macro Function เอ บี เอ็กซ์ วาย แบบ Mecha Tactile ปุ่ม D-pad แบบรอบทิศทาง พร้อมจอ แอล อี ดี Full Color เพลิดเพลินไปกับการเล่นเกมของคุณ พบกันเร็วๆนี้กับ Flydigi X Black Myth Wukong Apex สี่ Elite Controller